เด็กผู้ชาย ยกมือแล้วเด็กผู้ชาย เด็กผู้ชายอะไรลูก อะไรลูก
ฮาร์ดี้
ไม่ใช่ เด็กผู้ชายเด็กผู้ชายใครรู้เด็กผู้ชาย
บีบอย เด็กผู้ชาย
ใช่ไหมคะพี่บอยเด็กผู้ชายใช่ไหมคะปรบมือให้น้องหน่อยค่ะ อ่ะต่อไปเราไปที่อนุบาลสามกันมั่งพี่อนุบาลสามปรบมือหนึ่งครั้งปรบมือสองครั้งปรบมือสามครั้ง พี่อนุบาลสามคุณครูมุ้ยจะถามว่าสีอะไรให้พี่อนุบาลสามตอบเป็นภาษาอังกฤษ โอเคไหมคะใครพร้อมแล้วเอามือกอดอกไว้ อุ้ยไม่เอา สีมันง่ายเกินไป เอาเป็นสัตว์ดีกว่า เปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนแล้วนะ เป็นสัตว์นะ อืม เสือ คุณครูมุ้ยเห็นเสื้อแดงผู้ชายคนแรกคนแรกเลยเสือภาษาอังกฤษอะไรลูก
Tiger
ดังๆก่อน
Tiger
ใช่ไหมคะ ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ต่อไปต่อไป กอดอกไว้ค่ะ พี่อนุบาลสามนะจระเข้ จระเข้ คนไหนคะคุณมาริคนไหนคะคุณมาริ จระเข้ มีแล้วมีแล้วมีคนยกมือแล้วโอ้โหร้องไห้ด้วยไม่ต้องร้องลูก
โคโคไดครับ
ดังๆครับ
โคโคได
ใช่ไหมคะ อ่ะปรบมือให้พี่หน่อยค่ะคอกโคไดจระเข้นะคะ เหลือชิ้นสุดท้ายชิ้นสุดท้าย คราวนี้ชิ้นสุดท้ายพี่ยกไวๆนะพี่ยกไวๆนะ อ่าจะต้องยากหน่อยจะต้องยากหน่อย ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง ปรบมือสามครั้ง งู งูภาษาอังกฤษอะไรคะลูก ไม่เป็นไรกอดอกไว้ ปรบมือหนึ่งครั้ง ขออีกหนึ่งรอบนะ งูยกมือ คนนี้ยกไหวมากแป๊บหนึ่ง
Snake.
ใช่ไหมคะ ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ เก่งมากเลยค่ะลูก ไหนใครอยากได้รางวัลอีก ไหนใครอยากได้รางวัลอีก อยากได้รางวัล หากเรากำลังสบายจะตบมือดัง หากเรากำลังสบายจะหัวเราะดัง เด็กๆพร้อมจะร่วมกิจกรรมหรือยังคะ เด็กๆมองขึ้นไปด้านบน เรามีตุ๊กตามากมายและหลากหลาย ถ้าเด็กๆอยากได้รางวัล ถ้าเด็กๆอยากได้รางวัล สัญญากันก่อน ใครสัญญากับครูมุ้ยได้ยกมือขึ้น ใครอยากได้รางวัลยกมือขึ้น ใครสัญญาได้ยกมือขึ้น เราจะเสียงเบาๆ ขอดูคนที่สัญญาไว้หน่อย เสียงเบาๆ เสียงเบาๆ เดี๋ยวคุณครูเขาจะถ่ายทอดสดแล้วนะคะ เด็กๆ เราทั้งหมดตัวตรง ไหนใครแถวไหนไม่ตรง ลองจัดตัวเองให้ตรงดูนะคะ ไหนคุณมุ้ยขอดูหน่อยห้องไหนจะได้รางวัลเป็นตุ๊กตาตัวใหญ่ กอดอกไว้นะลูก เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวขอให้คะแนนก่อนนะ
คนเดียว
ร้องตอนไหน อ๋อเดี๋ยวเขามี
ใช่ใช่นี่เล่นเกมจบแล้วก็จะขั้นเพลงแล้วก็ค่อยเป็นเกมอนุบาลสาม
ทางไหนที่เปิดอ่ะ
ไม่ใช่มอบมอบเกียรติบัตรเสร็จแล้วก็แนะนำตัวเองสองรายการแล้วค่อยนิทาน
อ่ายังนิ่งอยู่นะคะ ยังไม่มีเสียงนะคะ ตอนนี้ท่านประธานกำลังเดินทางมานะคะ ค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ปกครองนะคะ ที่มาเยี่ยมชมกิจกรรมของน้องๆในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่ไม่ชอบแบบนี้ เอาขึ้นอีกไหม เออ ก็ปรับให้มันพอดีกับตัวเอง ได้ยิน
อ๋อถ้าบอกเขาให้ประธาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สี่รีบแล้วเหรอ สมมติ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 
พี่เรา
ได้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 
เอาไปตรงของตัวเองเลย พี่ก็ไม่ชอบ
กินน้ำก่อน
ฮัลโหลฮัลโหล
อย่าลืมตามที่เราตกลงกันไว้นะคะ เมื่อท่านประธานมาถึงปุ๊บคุณครูจะสั่งให้เด็กๆนั่งตัวตรงและให้เด็กๆกล่าวคำว่าอะไรนะ อ่าใช่แล้วค่ะ กล่าวพร้อมๆกันเสียงดังๆนะคะ เข้าใจนะคะ หลังจากนั้นแล้วคุณครูจะไม่พูดแล้วนะ เพราะว่าเด็กๆจะต้องรู้แล้วว่าเด็กๆจะต้องเงียบแล้วนะคะ กิจกรรมเราก็จะเริ่มขึ้นนะคะ